สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้เราจะมาพูดถึงความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับคำเป็นและคำตายกันนะคะ ลักษณะของคำเป็น เป็นคำที่มีการประชุมเสียงยาว เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด และจะใช้ตัวสะกด แม่กง แม่กม แม่กล แม่เกย และแม่เกิล มีสระคือ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน และสระเอาค่ะ และซึ่งคำเป็นนะคะจะมีหลักการสังเกตดังนี้ค่ะ 1. พยางค์ที่มีตัวสะกดของแม่กล แม่กม แม่เกย และแม่เกิลค่ะ 2. เป็นพยางค์ที่ผสมด้วยสระเสียงยาว และ 3. เป็นพยางค์ที่ผสมด้วยสระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน และสระเอา จัดเป็นคำเป็นเพราะมีตัวสะกดตามแม่กม แม่เกย และแม่เกิลค่ะ คำเป็นที่ผสมด้วยสระเสียงยาว เป็นคำไม่มีตัวสะกดก็อย่างเช่น ปลาและปูค่ะ คำเป็นที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กง แม่กม แม่กล แม่เกย และแม่เกิล เช่น ทุเรียน ส้ม และฟักทองค่ะ และคำเป็นที่พยางค์ผสมด้วยสระอำ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน และสระเอา เช่น เหา น้ำ และไฟค่ะ มีคำเป็นและก็ต้องมีคำตาย ในส่วนของคำตายนั้น ลักษณะของคำตายเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด และใช้เสียงสระเสียงสั้น ส่วนคำที่มีตัวสะกดจะใช้ตัวสะกด แม่กก แม่กบ และแม่กด ซึ่งเป็นคำตายค่ะ ในส่วนของคำตายจะมีหลักการสังเกตดังนี้ 1. เป็นพยางค์ที่มีตัวสะกด แม่กก แม่กบ และแม่กดค่ะ และเป็นพยางค์ที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น คำตายที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น เป็นคำไม่มีตัวสะกด เช่น กะทิ กะปิ และเงาะค่ะ และคำตายที่มีตัวสะกดในมาตรา แม่กก แม่กด และแม่กบ เช่น สุนัข ยีราฟ และมะกรูดค่ะ และในส่วนกิจกรรมนะคะ กิจกรรมของพวกเราจะประกอบไปด้วย 2 กิจกรรมดังนี้ค่ะ 1. เกมพยางค์คำตาย และเกมแยกเป็นแยกตายค่ะ โดยในการทำกิจกรรมของพวกเรา เราได้มีการแบ่งกลุ่มออกมาเป็น 2 กลุ่มในการเล่นเกมดังนี้ค่ะ กลุ่มที่ 1 จะมี นายปราบดา นางสาว Jeeranan และนางสาวเข็มอักษร และส่วนในกลุ่มที่ 2 นะคะ จะมีนางสาวสิริปิยเชษฐ์ นางสาวเพชรไพลิน และนางสาวรัตนาพรค่ะ
หมวยเปิด เด้งขึ้นมาค่ะ ค่ะ กิจกรรมที่1พยางค์คำตายนะคะ ให้พิจารณาข้อความข้างต้น ข้อไหนมีพยางค์คำตายมากที่สุด A ป่าดิบชื้นมีอยู่ในภาคตะวันออกและภาคใต้ของประเทศไทย B หยุดสูบบุหรี่เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดตีบ C ฉันมีความสุขเมื่ออยู่กับธรรมชาติที่ฉันรัก D คนเรามักจะท้อแท้หากเจอปัญหาและไม่มีใครเข้าใจ E วันนี้ฝนตกหนักกว่าทุกวันที่ผ่านมา F อยากให้ทุกคนเตรียมสัมภาษณ์งานวันพุธ จับเวลาค่ะ ค่ะ ทีมที่หนึ่งว่ายังไงคะ
มี ตอบข้อ B ค่ะ
มีคำตายกี่พยางค์คะ
มี9พยางค์ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
มีคำว่าหยุด สูบ บุ แล้วก็ ลด แล้วก็เกิด แล้วก็และหลอดเลือดตีบค่ะ
โอเคค่ะ แล้วทีมที่สองว่ายังไงคะ
ข้อบีค่ะ
ข้อ B ใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างคะ
หยุด บุ ลด เกิดโรค และหลอดเลือดตีบค่ะ
สรุปกี่พยางค์คะ
มี10พยางค์ค่ะ
ค่ะ ต่อไปเราจะมาเฉลยกันเลยนะคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือ B ค่ะ เย้ ยินดีนะคะกับทีมที่สองค่ะ ค่ะสำหรับข้อต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมที่2นะคะ คือกิจกรรมแยกเป็นแยกตายค่ะ ให้เพื่อนๆแต่ละกลุ่มนะคะ พิจารณารูปดังต่อไปนี้ ว่าข้อไหนเป็นคำเป็น โดยยึดชื่อของสัตว์นะคะ จับเวลาค่ะ ว่ายังไงคะทีมที่1คะคุณปราบดาค่ะ
ข้อเอครับ หมูครับ
เฉลยค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆค่ะ ทีมที่1ค่ะ เย
เย้
้ ข้อนี้ก็ทีมที่1ก็ได้คะแนนไปนะคะ 1เท่าค่ะ คะแนนเป็น1เท่านะคะ ค่ะสำหรับข้อนี้นะคะ ให้เพื่อนๆแต่ละกลุ่มนะคะ พิจารณาข้อความข้างต้นว่าเป็นคำเป็นหรือเป็นคำตายนะคะ เริ่มค่ะ
คำตายค่ะ
ว่าไงคะ กลุ่มที่2คำตายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นคำตายคะ
เพราะมันออกเสียง สั้นค่ะ
โอเคค่ะ เก่งมากเลย เฉลยนะคะ ไปดูเฉลยกัน เย้ กลุ่มที่2ได้ไปเลยค่ะ มีคะแนนสะสมอยู่ที่2คะแนนต่อ1คะแนนค่ะ
ต่อให้ก่อนเฉยๆหรอก
เยี่ยม
อิหยังวะ
ข้อต่อไปนะคะ
เอาถามแล้วเหรอ
เอาก็เหมือนกัน
ปากกาเป็นคำ
เอาใหม่
เป็น
<laughs> เขาถามว่าเหรอว่า
ต่อไปปากกาเป็นคำ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำเป็น
ก็เลยยกมือแบบเนี้ย
อ่ะ ว่าไงคะ กลุ่มที่1ค่ะ
เป็นคำเป็นค่ะ
ทำไมถึงบอกว่าเป็นคำเป็นคะ
เพราะว่าคำว่าปากกาเป็นคำที่ออกเสียง ที่เป็นสระเสียงยาวค่ะ
โอเค งั้นเรามาดูเฉลยกันค่ะ ว่าจะถูกหรือไม่
แถมแถม
เย้ กลุ่มที่1รับไปเลยค่ะ บวกเพิ่ม1คะแนนค่ะ ตอนนี้เป็น2เท่านะคะ มาค่ะ ดูข้อต่อไปค่ะ ว่าไงคะกลุ่มที่สองคะ
ยกโต๊ะสระโอะมันเป็นคำตายค่ะ
อ๋อโอเคค่ะคำตายใช่ไหมคะมาดูเฉลยกันเลยค่ะ เย้ กลุ่มที่สองได้คะแนนไว้ค่ะ
ตามทันแล้วค่ะ
บวกเป็น3คะแนนต่อ2นะคะ ข้อต่อไปค่ะ
ค่ะ
ข้อนี้เป็นคำเป็นหรือคำตายคะ ว่าไงคะกลุ่มที่หนึ่งค่ะ
เป็นคำตายครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะมีสระอะ เป็นสระเสียงสั้น จึงเป็นคำตาย
โอเคค่ะงั้นเรามาดูกันเลยว่าจะถูกหรือผิด เฉลยค่ะ เย้ เป็นคำตายค่ะ
เย้
เก่งมากๆเลย
คะแนนเท่าแล้วนะ
ตอนนี้ก็คะแนนเท่ากันเลยนะคะ3คะแนนค่ะ มาค่ะมาดูข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะข้อนี้เป็นคำเป็นหรือเป็นคำตายคะ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก ว่าไงคะกลุ่มที่หนึ่งคะ
เป็นคำเป็นครับ
ทำไมถึงเป็นคำเป็นคะ
ว่าเป็นสระเสียงยาว
โอเคค่ะงั้นเรามาดูเฉลยกันเลยว่าจะถูกหรือไม่ เฉลยเลยค่ะ เย้
เย้
กลุ่มที่หนึ่งชนะค่ะเป็น4คะแนนต่อ3คะแนนนะคะ
ชนะเย้
โอเคค่ะ
เสียจุยจัง แล้วนะบอก
มาพูดต่ออีกเล็กน้อยเพื่อตัดต่อ ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับกิจกรรมที่เราได้เล่นไปข้างต้นเมื่อกี้ สนุกไหมคะ
ก็สนุกดีค่ะ
ได้ความรู้ไหมคะ
รู้สึกครับ
อะไรนะคะ
ได้ครับ
ได้ความรู้มากครับ
โอเค งั้นเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ mini heart mini heart mini heart